ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเรียกไมล์หรือเปล่าไม่ต้องกลัวเลย คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเสียเงินแค่รอบเดียวคันนี้ถือว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอแบบ touch screen นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นต่างกันหลักร้อยนะคะ ชนกันเลยนะคะสำหรับรถแบรนด์ Honda ที่ขายดีสำหรับรถ Eco Car สำหรับวันนี้มีมาให้เลือกกันถึงสอง segment คันนี้เลยค่ะ อยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนนะคะ มีทั้งแบบ ห้า ประตูแล้วก็ตัวซีดานผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นต่างกันหลักร้อยนะคะ แต่สำหรับวันนี้จำให้เลือก สอง คันนี้เลย ลูกค้าชอบแบบไหนเดี๋ยวเริ่มกันที่ ห้า ประตูก่อนนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยใครที่สายแบกสายบรรทุกสายแคมปิ้งหรือสายขนของคันนี้ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าเป็น Honda Jazz เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว V Plus นะคะสำหรับคันนี้มาในปี สองพันสิบหก ค่ะลูกค้าสำหรับใครที่อยากจะได้โฉมตัว จี เค นะ คันนี้คือสวยจริงตรงปกแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้สวยยังไงให้ดูก่อนเลยในส่วนของด้านหน้านะคะ เป็นโฉม จี เค แล้วเรียบร้อยไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะ คันนี้มาด้วยสีขาวนะคะ ยางเนี่ยให้ไปเลยยางปีใหม่พร้อมใช้งานภาษีพรบต่อให้เลย หนึ่ง ปี และที่สำคัญคันนี้ตรวจ Guru Inspection แล้วเรียบร้อย ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเรียกไมล์หรือเปล่าไม่ต้องกลัวเลย คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะ สเกิร์ตให้แล้วในส่วนของด้านข้างตัวรถและออปชันที่เขาให้มาตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของออปชันด้านในก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วเรียบร้อยนะลูกค้าเดี๋ยวจำให้ดูในส่วนของ segment ด้านในนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วเรียบร้อย สามารถควบคุมในส่วนของระบบเครื่องเสียง การรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลย แล้วในที่คันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีหน้าจอแบบ touch screen มาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ใครเป็นมือใหม่หัดขับรถเนี่ยไม่ต้องกลัว เกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบออปชันให้มาถือว่าจัดเต็มเลยในส่วนของ Honda Jazz ตัวนี้นะคะทำไมถึงต้องเลือกคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจำให้ดูเลย ความอเนกประสงค์แล้วก็ความกว้างของ Honda Jazz คันนี้ค่ะ โอ้โห ด้านหลังต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากว้างขวางจริงๆ ใครสายแบกหรือสายแคมปิ้งเนี่ยต้องชอบเลยนะลูกค้า เพราะว่าคันนี้พร้อมลุยไปกับทุกที่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้กันถึง สอง จุดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะชนด้านหลังแน่นอนนะคะ ลูกค้า ด้านหลังเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโฉมที่จำรู้สึกว่า ไฟท้ายค่อนข้างสวยเลยนะ ความชอบส่วนตัวรู้สึกว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนสมัยใหม่ใครเป็นสายแต่งรถเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะเปิดให้ชมสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ก็จะมีไฟด้านหลังมาให้นะโอ้โหจะบอกเลยว่ากว้างจริง ๆ ซื้อรถเนี่ยจบในคันเดียวนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเสียเงินแค่รอบเดียวคันนี้ถือว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวจะบอกเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้จะได้โปรบอยรถบ้านช่วยผ่อนไปอีก หก เดือนเลยนะลูกค้าถ้าผ่อนปกติคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ลูกค้าได้คุ้มจริงๆนะคะสำหรับคันต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับพนักงานนะคะ รัฐวิสาหกิจนะคะ หรือว่าพนักงาน ทั่วไปนะลูกค้า เพราะว่าคันนี้จะเป็นทรงซีดานดีไซน์ดูสปอร์ตค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนสมัยใหม่มากๆเลยนะคะ ทั้งไฟหน้านะคะ ลูกค้าที่โฉบเฉี่ยวนะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็สีที่จำรู้สึกว่าขับอีก ห้าหก ปีก็ดูไม่เก่าเลยนะ ลูกค้าตัวนี้จะมาด้วยสีเทาดำนะคะ ยางเนี่ยจะเป็นยางปีใหม่เลยลูกค้าพร้อมใช้งาน และที่สำคัญค่ะ ตรวจ Glue Inspection แล้วเรียบร้อยแล้วเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าคันนี้จะเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่าคันนี้คือตรวจสอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะมี book service ให้ครบนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในสักนิดนึงเป็นระบบดีโหมดเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของด้านในค่ะลูกค้าเหมือนกันเลยเหมือนกับ Honda Jazz เลยนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอแบบ touchscreen นะคะมีกล้องถอยหลังมาให้ภายในเนี่ยดูกว้างขวางแล้วก็ดูอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เน้นเดินทางนะคะหรือว่า ผู้โดยสารไปด้วยเยอะคันนี้ถือว่าจุคนได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะในส่วนของด้านท้ายกันสักนิดนึงนะคะด้านท้ายค่ะลูกค้าก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะแล้วก็เซ็นเซอร์กระยะสองจุดสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะเดี๋ยวจำขออนุญาตเปิดให้ดูด้านหลังสักนิดนึงลูกค้าเผื่อบางท่านเนี่ยเฮ้ยมองไม่ออกว่าด้านหลังกว้างหรือเปล่า ถ้าให้พูดกันเลยแบบตามเนื้อผ้าเลยนะคะด้านหลังเนี่ยถือว่าจุของได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าดีไซน์รูปแบบของเขาค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็กว้างนะคะลูกค้าสามารถเก็บกระเป๋าสัมภาระเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยหรือว่าถ้าใครนะคะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะลูกค้ามีของที่แบบว่ามีกลิ่นเนี่ยก็คือจะไม่ไปรบกวนในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะราคาคันนี้นะคะลูกค้าจะอยู่ที่ สี่แส แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ต่างกันแค่ หนึ่งหมื่น บาทอยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนสอง segment เนี้ยถือว่าน่าใช้ทั้ง สอง แบบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนเนี่ยเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าผ่อนแบบปกติเลยนะลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ตั้งงบดาวไว้เท่าไหร่หรือ rate ผ่อนเท่าไหร่ก็สามารถเข้ามาชมรถที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีได้เลยนะคะ เพราะว่ารถนี่มีให้เลือกคือถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับ สอง คันนี้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมจะบอกแล้วว่าคุ้มทั้ง สอง คันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรานะคะมีบริการถึง สี่ สาขาเลยนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่เพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าเนี่ยไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ ลูกค้าสามารถจองออนไลน์กับเราก็ได้นะคะ ของเรามีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเรามีบริการนะคะ เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ แล้วก็มีบริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับใครอยากเป็นลูกค้ากับทางบอยรถบ้านก็สามารถเข้ามาซื้อรถกับเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Honda สอง คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ